สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวเจ้าตือโป๊ยก่าย ด้ามไม้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาให้รู้จักนะครับว่า สัดส่วนของเจ้าตือโป๊ยก่าย ขนาดเท่าไหร่นะครับ ตัวหัวง่ามนะครับ20 มิลนะครับ 20 มิล แล้วก็ ความกว้างทั้งหมดนะครับภายนอก ตัวนี้ 80 มิลนะครับ82 ครับ เพิ่มมานิดนึง นี้ 41 นะครับ 40 41 ภายในนะครับ ตรงนี้จับขนาดมือดีนะครับ เดี๋ยวใส่ยางให้ดูนะครับ หัว น็อตนะครับ เป็นไทเทเนียมนะครับ เป็นไทเทเนียมแต่งนะครับ อุปกรณ์ที่จะมีให้ก็จะเป็นสาย เป็นยางสองเส้นนะครับ แล้วก็ลูกเหล็กให้ไปลองยิงนะครับ 20 ลูก อันนี้ก็มีแยกขายนะครับ เดี๋ยวดูน้ำหนักก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 298 ก็ 3 ขีดครับ พอใส่ตัวศูนย์เล็งเข้าไปก็จะประมาณ 3 ขีดเป๊ะๆนะครับ ไม่หนักไม่เบานะครับ 3 ขีดนี่พอดีมือนะครับ ก็จะมีเจาะรูให้สำหรับ ใส่ นี่ครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมแต่งแล้วเดี๋ยวผมเอาให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ได้มาก็ จะหมดแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นด้ามไม้ แท้ๆครับ เหมือนไม้ประดู่ไม้แดงบ้านเราเลย สแตนเลส 440 ไม่เป็นสนิมนะครับ สายเจาะสำหรับใส่ สายคล้องแขนนะครับ ก็จะมีลวดลายด้านหน้านะครับ ไม้แน่นๆนะครับ มีลาย เพื่อกันลื่นนะครับ ด้านบนก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมแต่งแล้วนะครับ แต่ รุ่นที่ได้มาก็เป็นน็อตธรรมดา แล้วแต่รอบนะครับ อันนี้แล้วแต่ดวงนะครับ จะไม่มีแยกขายนะครับ เพราะสอบถามไปทางโรงงานแล้วเขาไม่ได้ทำแยกนะครับ ตัวนี้เป็นยางกันลื่นครับ เส้นละ5 บาท ใส่แล้วก็จับกระชับมือดีครับ ตัวนี้แล้วแต่รอบที่เขาให้มานะครับ บางทีสายคล้องแขนนี่ก็จะมี นะครับ ก็ประมาณนี้ สวยงามครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังครับ ตือโป๊ยก่าย เป็นตัวยอดฮิตของลูกค้าอีกตัวนะครับ สนใจยังไงเดี๋ยวรายละเอียด จะลงให้ด้านล่างนะครับ ช่องทางการติดต่อทุกๆช่องทางนะครับ เบอร์โทร ไลน์ OA Shopee และก็เพจนะครับ นี่ครับผม คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับผม เดี๋ยวมีตัวอื่น จะเอามารีวิวให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวรอคลิปนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปดีๆ นอกจากการรีวิวสินค้าแล้วก็จะมีรีวิวการยิง การสอนนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ